สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณกำลังรับชมรายการวันๆของผมกับอาซูร์เลนนะครับ part ที่ 11 แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำการเล่น Hard Mode นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอ บอกก่อนแล้วกันนะครับว่า Hard Mode เนี่ยมัน ตัวเราจะสามารถเล่น Hard Mode ได้ยังไงนะครับ ตัวของ Hard Mode เนี่ยจำเป็นต้องเคลียร์ด่านปกติของ chapter นั้นๆนะครับ เช่นสมมติว่าเราจะ เล่น chapter 1เนี่ยเราก็ต้องเคลียร์ chapter 1 ทั้ง 4 ด่านเนี่ยให้เสร็จก่อนนะถึงจะเล่น Hard Mode ได้นะครับ การลง Hard Mode เนี่ยเราสามารถลงได้ 3 รอบต่อวันนะครับ ผมแนะนำว่าควรลงให้ครบนะครับ และควรลงทุกวันนะ เพราะอะไร เพราะว่า Hard Mode เนี่ย มันเป็นแหล่งฟาร์ม Core Data แล้วก็ ตัวของ Blueprint นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่นไปจนถึงด่าน Chapter 3 ขึ้นไปเนี่ย มันจะมีโอกาส drop ตัวของ Blueprint สีทองนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่าความสำคัญของทั้ง2อย่างเนี้ยที่เราจะฟาร์มใน Hard Mode เนี่ย มันมีความสำคัญยังไงนะครับ ก็มาเริ่มดูกันในส่วนของ Core Data ก่อนนะครับ ตัว Core Data เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เอาไว้แลกของในร้านค้า Core นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงเดียวกับตรงร้านค้ากิลเลยนะครับผม นี่นะครับ มันจะเขียนว่า Core นะ
装備箱でもいかが。
ซึ่งตัวร้านค้า Core เนี่ยมันก็จะมีพวก เรือนะครับ พวกเกียร์ต่างๆนะครับ รวมถึง กล่องเกียร์นะครับ ที่มีตั้งแต่ระดับม่วงยันกล่องรุ้งเลยนะ ก็คือ สามารถมาแลกกันได้ที่ตรงนี้นะครับ ตัวของผมเนี่ยยังไม่สามารถแนะนำได้นะครับว่าควรแลกเกียร์อันไหนบ้างนะ เพราะว่าผมยังไม่มีความรู้ในด้านเกียร์มากพอนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ วันหลังจะลองไปศึกษามาแล้วก็มาแนะนำดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ของที่แลกในด่านในร้านเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ อีกอันนึงเลยเนี่ยก็คือตัวของ Blueprint นะครับผม Blueprint เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่สีฟ้านะ แล้วก็สีม่วงแล้วก็สีทองนะครับ ซึ่งตัว Blueprint เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่ามันเอามาใช้ในการอัพ Retrofit นะครับ การฟาร์มที่ Hard Mode เนี่ยก็จะสามารถทำให้เราหาตัวของ Blueprint มาใช้ในการอัพ เรือที่เราต้องการที่จะปั้นเป็น Retrofit นะครับ ก็ด้วยเหตุนี้นั่นเองนะครับทำให้ผมเนี่ยถึงอยากแนะนำผู้เล่นมือใหม่นะครับ หรือ ใครก็ได้นะครับ ให้ลงโหมด Hard Mode ให้ได้ทุกวันนะนั่นเองนะครับ และควรลงด่านที่ คิดว่าได้ Core Data เยอะนะครับ และเป็นด่านที่แบบเราคิดว่าเราผ่านได้นะครับผม เพื่อให้เราสามารถฟาร์มตัวของ Core Data ได้เยอะที่สุดในแต่ละวันนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เนี่ยผมฟาร์มอยู่ที่ด่าน 7-1 นะครับผม เป็นด่านที่ช่วงนี้ผมใช้ในการฟาร์ม Core Data นะครับ ซึ่งตัวด่าน 7-1 เนี่ยเป็นด่านที่ผมรู้สึกว่า เรือที่ผมใช้เนี่ย สามารถเอามา เล่นในด่านนี้ได้นะครับ เราสามารถฟาร์มได้ง่ายๆนะครับ ผมก็เลยเอามาใช้ใน ด่านนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมคิดว่าเรือของผมเนี่ยสามารถเอาไปลง ด่านที่มันสูงกว่านี้ได้แล้วเนี่ย ผมก็จะเอาไปใช้ลงในด่านนั้นนะครับ เพื่อให้มันได้ ตัวของ Core Data เยอะที่สุดนะครับผม แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมจำได้ว่า ถ้าเป็น ด่านใน chapter เดียวกันเนี่ย มันจะได้ Core Data เท่ากันนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตามที่ผมจำได้จริงๆเนี่ย แล้วมันไม่ผิดพลาดนะครับผม เราก็ต้องไปเล่น chapter ต่อไปเลยนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ยังไงเราก็ต้องฟาร์มทุกด่านอยู่แล้วนะ เพราะในแต่ละช่วงเนี่ยเราจะฟาร์มตัวของ Blueprint เนี่ย แตกต่างกันนะครับ เพราะว่า บางครั้งเราอาจจะอยาก อัพ Retrofit เรือประจันบานอย่างเงี้ย เราก็ต้องลงด่าน ที่มันเป็นด่าน 3 นะครับ ของใน chapter นั้นๆ เพื่อที่จะได้ตัวของ Blueprint ในการอัพ Retrofit นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมเกือบลืมบอกไปนะครับ ก็คือตัวของ การที่เราสามารถเคลียร์ด่าน Hard Mode เนี่ยให้กลายเป็น 3 ดาวได้นะครับผม มันจะได้รางวัลใน mission เพิ่มด้วยนะครับ ก็คือจะได้เป็นพวก Blue Print Retrofit นี่แหละนะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำ ตัวของ Hard Mode นะครับผมก็ ถ้าผมอธิบายแบบ แปลกๆไปหน่อยตะกุกตะกักไปหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเวลาทำคลิปแนวนี้เนี่ยผมชอบมีปัญหาตลอดเลย เราก็ต้อง ขอฝากติดตามช anel ของผมด้วยนะครับผมแล้วก็ กดกระดิ่งเอาไว้ก็ดีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็
戻ってきたよ。指揮官。
แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็
風雲は遠慮しとこうかな。
ไปละ